คนใต้มาร์คหมอลำเข้าวงการปีนี้เอ้าไหนๆพูดก็พูดถึงคนใต้แล้วครับขออนุญาตฝากทุกคนนะครับ ขออนุญาตฝากทุกคนมากๆครับผมในวันที่ช่วงนี้จะเป็นอ่า ช่วงการโหวตนะครับของรายการหมอลำไอดอลครับฝากทุกคนครับฝากมากๆเลยเป็นกำลังใจให้น้องเต้ยอภิสิทธิ์ด้วยนะครับตัวแทนจากบ้านระเบียบวาทะศิลป์ครับน้อง เลือกที่จะเข้าแข่งขันหมอลำไอดอลปีนี้ครับเลือกที่สีไปสู่ ตามเส้นทางตามสิ่งที่ตัวเองฝันที่ตัวเองรักนะครับก็เป็นคนใต้ครับเป็นคนใต้ที่ ที่เว่าภาษาอีสานได้ซัดกับผมหลาย <laughs> ยังไงก็ช่วยกันโหวตเป็นกำลังใจให้น้องด้วยครับให้ศิลปินบ้านระเบียบของเราครับได้ อ่าได้แชมป์หมอลำไอดอลในปีนี้ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนเลยนะสี่คนที่เข้ารอบชิงไปแต่ว่าก็จะให้โหวตหนักๆแล้วให้กับน้องเต้ยอภิสิทธิ์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องนะเมื่อเช้าผมก็เปย์น้องไปแล้ว หนึ่งพัน โหวตครับ สามพัน บาท เป็นที่เรียบร้อยซึ่งโอนให้น้องให้น้องเป็นคนโหวต <laughs> เพราะว่าไอ้มานั่งโหวตเนี่ยไอ้คือสิแบบ ไอ้คือสิแบบว่า บ่ฮอดพันพันโหวตแน่นอนครับ โอเคถือว่าฝากนะครับฝากทุกคน ช่วยกันโหวตเนี่ย เอาใจช่วยด้วยกันในสองสามวันนี้ ช่วงสองสามวันนี้ก็ ตกมาปีนี้พี่ท็อปลำคำวิสานวิสานมากขึ้นแล้ว ขอบคุณมากครับฝ้าย บอกหน่อยโหวตไม่เป็นอ่าน้องน้องน้องจะโพสต์หน้าหน้าหน้าช่องทางของตัวเองอยู่ครับช่องหน้าช่องทางของตัวเองอยู่ยังไงฝากเข้าไปดู อ่าในในทุกช่องทางของน้องที่น้องโพสต์แล้วกันไม่แน่ใจว่า อ่าดอกจันอะไรต่ออะไรบ้าง โอเค มันมีแมงตกไปตัวหนึ่งอ่ะผมกินต่อได้ไหมกาแฟ พี่ออสครับพี่ออสไปซื้อน้ำแข็งให้หน่อย ไปซื้อน้ำแข็งใส่แก้วสตาร์บัคแล้วก็เรามาเอากาแฟขวดเราเทใส่ ไม่รู้ว่าร้านน้ำแข็งอยู่ที่ไหนแต่ว่าพี่ออสเอา ออสเอานี่ไปล้างให้ไอ้น้ำไปล้างเอาน้ำเปล่าล้างแก้วให้ก่อนจะออกมา โอเค ไม่ได้กินผมให้พี่ออสไปเอาน้ำแข็งให้ใหม่แล้ว ผมก็ถามไปงั้นแหละซึ่งถ้าไม่ไลฟ์สดก็อาจจะกินก็ได้ <laughs> บ่าวฟังลำสวย รวย ไอดอลผมขอบคุณน้องเฟรมครับ จะแล้วไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย แต่งหน้าเนี่ย ฮะ จะแล้วไหม เดือนมีนาคมจะไปหาพี่ท็อปโอเค ทานกาแฟปกติก็วันละแก้วครับแต่ว่าแก้วนี้ผมซื้อมาผมยังกินไม่หมดเลย เนี่ยผมเทแก้วใหม่มันก็ก็กินไม่หมดนะครับก็ไม่ได้เทหมดขวด เหมือนเห็นขนตาแวบๆแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่อยู่ว่าอยู่ตรงอยู่ตรงนี้ จะตำตาเบ้าตาผมอยู่เลยอยู่ตรงหน้าเตียงแท้ๆแนมไม่เห็น ที่โน่นไม่หนาวครับที่โน่นคือที่นี่ใช่ไหมที่พี่อยู่ ฟังหมอลำไม่เก่งแต่ติดตามเพราะความน่ารักขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ไปบิ๊กเมาน์เทนถามว่าสนุกไหม ก็ไม่สนุกเลยผมอะ ไม่สนุกเลยออกไปเต้นทุกช่วงเลยครับ ออกไปม่วนจอยทุกช่วงเลย จะบอกว่าผมเป็นคนที่เต้นหน้าฮ้านเก่งมากนะครับ อันนี้ไม่ได้รีวิวตัวเองนะเล่าสู่ฟัง เล่าสู่ฟังว่าเต้นเป็นคนที่เต้นหน้าฮ้านเก่งมากครับมากๆเลยแหละ ใครว่าเต้นหน้าฮ้านเก่งเนี่ยมาวัดกับผมได้เลย เจอผมได้เลย แต่กี้ผมว่าผมผู้หนึ่งเหรอ เชื่อ แต่กี้ผมก็ว่าผมผู้หนึ่งแหละการเต้นหน้าฮ้านเนี่ย ชอบพี่เทาร้องบุฟเฟ่ทำค่ะ ปีนี้ ไม่เห็นไปกับคุณหมอบีบีเลย คุณหมอบีบีเขาก็ต้องไป ไปเที่ยวไปชมคอนเสิร์ตที่เขาชอบสิครับ อย่าลืมว่าคอนเสิร์ต Big Mountain มันไม่ได้มี คอนเสิร์ตเวทีเดียวครับมันมีหลายเวทีซึ่งแต่ละคนก็มีศิลปินที่ตัวเองชอบแตกต่างกันไปนะครับ งานกฐินน้องท็อปแดนสุดยอด ผมแดนสุดยอดทุกงานอยู่แล้วครับ รอที่ขอนแก่น เจ้าผู้เผาคู่ครับ สวัสดีครับ งาน Big Mountain เป็นงานที่เหนื่อยมากครับ ผมบอกตรงผมเหนื่อยจริงๆไม่ใช่ทำงานเหนื่อยนะผมเต้นหน้าฮ้านเหนื่อย วันแรกไปเวทีไปปักหลักที่เวทีชิงช้าครับ ผมอยู่เวทีชิงช้าได้ปีปีแรกว่าเป็นปีแรกมือแรกอะเพราะว่าเพื่อนผมจากสีคิวครับเพื่อนสมัยมัธยมกะ ปักหลักอยู่ที่นั่นก็เลยไปอยู่กับเพื่อน ไปชมคอนเสิร์ต Big Ass ครับกับ Potato สนุกมากการได้เที่ยวกับเพื่อนนี่มันสนุกมากๆจริงๆ ขอบใจครับขอบใจพี่ออด หมอลำแสดง จากพี่จากพี่น้องแดนไทยเหรอ แก่น นครเมือง งาม มาฟังลำ คนขอนแก่น มาฟังลำขอนแก่นฟังเสียงแคนคาลำ วันนี้ลำเรื่องอ่าอ่า ใส่อะไรนะ บาปได้แก่ผู้ทำกรรมได้แก่ผู้สร้างครับ ทานเมียได้นั่งเมืองทานเฟื่องได้บุญล้นน่าจะได้พักยาวเลยครับ ระหว่างสองเรื่องนี้ทุกคนชอบเรื่องไหนมากกว่ากันครับระหว่างทานเมียกับ กับบาปได้แก่ผู้ทำกรรมได้แก่ผู้สร้างเนี่ย ถามสำหรับคนที่เคยฟังลำนะครับ แต่หลายๆคนก็น่าจะฟังลำไม่ออกเพราะว่า <laughs> วันงานใหม่นาราดูเหนื่อยๆโอ้โห ไม่ต้องสืบเลยครับวันนั้นน่ะเหนื่อยมากครับ เพราะว่าผมแสดงอยู่ที่ ที่ไหนนี่แหละกลางคืนเสร็จ ก็ต้องนั่งเครื่องไปงานตอนกลางวันครับแล้วก็นั่งเครื่องกลับมาทำงานอยู่ที่ขอนแก่นไม่ได้นอนเลยวันนั้น เหนื่อยมากแต่ผมก็เต็มที่กับงานนะไม่ใช่ว่าเหนื่อยปุ๊บเรา เราไม่ทำการทำงานไม่อะไรไม่ครับผมก็เต็มที่ของผมแต่ว่า มันก็ต้องมันก็โกหกกันไม่ได้นะมันก็ต้อง ออกผ่านแบบสีหน้าและหน้าตาในความเหนื่อยล้าของเรา เพราะตาน่าจะประมาณสิบชั้นมันนะ <laughs> ง่วงนอนหลาย มักหมดทุกเรื่องนะ กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ ชอบไอ้บุญธรรมใช่ไหมครับ เริ่มและหนึ่งข้างติดขนตา พองานสุดอ่ะโอ้ยทนไม่ไหว แฟนบ่ว่าบ่ เคยฟังเพลงนี้บ่ หนาวเหรอครับ ฮะ ทางนู้นหนาวเหรอหรือไงไหนลองเล่าให้ผมฟังสิ มันก็เมาสิพี่หาอ้อยใจทำไมต้องกินผมร้องเพลงตามบนเวทีนะ ตกใจว่าเอ้ยทำไมผมอยู่ดีร้องเพลงนี้ขึ้นมา บ่ว่าดอกเพราะว่าท่านมีเอ้ยเหมือนกันเลย สวัสดีท็อปนรากรแฟนคลับครับ แฟนบ่ว่าบ่ ร้องได้แค่นี้ <laughs> เออเพลงนี้ก็น่า cover ทิ้งไว้อยู่นะ เอาไว้ฟังอย่างเงี้ยเนาะ ดีไหม สัญญาณเน็ตไม่ค่อย เวลาเหนื่อยให้ให้กำลังใจตัวเองยังไงเหรอครับ ก็ ไม่รู้ดิส่วนมากมันก็ มันก็เหนื่อยครับแต่ว่างานเราหน้าที่เรามันต้องทำอะไรครับ เหมือนเราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องได้ทำอะไรมากก็ต้องก็แค่คิดซะว่าเราต้อง ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับก็ออกไป ร้องเพลงทุกวันมัน feel มันจะมาเองเวลาที่ที่เราได้ขึ้นเวทีร้องเพลงครับ ย่ำได้ขึ้นร้องเพลงย่ำมีแบบแฟนเพลงมาหาหน้าเวทีมาถ่ายภาพมาอย่างเงี้ยมัน feel feel แห่งการทำงาน feel แห่งความสุขมันจะมาเอง จริงๆครับ มันจะมาเองโดยอัตโนมัติ ชอบเวลาที่ออกไปร้องเพลงแล้วทุกคนแบบ ทุกคนมองทุกคน ทุกคนอ่า ดูมีความสุขผมก็ได้มีความสุขไปด้วย เวลาเหนื่อยกับเมนเหรอ ไม่ถึงไหนเหนื่อยกับแฟนคลับเหรอครับ หรือว่ายังไงเอ่ย ผมช่วยแปลผมดี <laughs> คำว่าเหนื่อยกับเมนนี่หมายถึงว่าเหนื่อยกับแฟนคลับเหรอหรือว่ายังไงครับ คนคนเขียนของเอื้อยขอบคุณครับสวัสดีครับ ติดขนตาแล้วตาโตขึ้นใช่ไหม รักษาสุขภาพขอบคุณครับ ใช่เวลาที่ร้องเพลงแล้วยิ้มยิ้มตามไปด้วยใช่ไหม ทำงานเหนื่อยๆเปิดเพลงพระเอกฟังก็หายขอบคุณครับ ขอบคุณวันเกิดย้อนหลังเลยครับ ขอบคุณคำ Happy Birthday ย้อนหลังนะครับ ไปเจอน่ารักก็หายเหนื่อย <laughs> ป่วยหนักก็ไปขอบคุณมากๆครับ